ข้อ สิบเอ็ด เขาถามว่ากำหนดให้ค่า E เซลล์นะคะ ครึ่งเซลล์เป็นดังนี้ ถ้านำเหล็กนะคะ ต่อกับเซลล์ตัวนี้มาต่อเป็นเซลล์กัลวานิกนะคะ หาค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐาน อันนี้ก็ไม่ยากเนาะ E ศูนย์ เซลล์เท่ากับแคโทดลบแอโนด ซึ่งจากสมการเรารู้อยู่แล้วตัวนี้คือแคโทดนะคะ อันนี้เป็นแอโนด ดูจากค่าศักย์นะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดศูนย์ ลบ ลบลบเป็นบวก ศูนย์จุดสี่สี่ เท่ากับ หนึ่งจุดสองสี่ นะคะ อันนี้ข้อนี้ง่ายหน่อยเนาะ ต่อมานะคะ ข้อ สิบสอง ข้อความต่อไปนี้ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนออกซิเจนนะคะ ถ้านักเรียนจำได้เชื้อเพลิงตัวนี้นะคะ มันจะมี เดี๋ยวครูวาดให้ดูเนาะ ประมาณนี้นะ กลับไปดูภาพเองอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ ก็จะมีต่อเข้ามาแบบนี้ ในนี้มันก็จะเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่มันเป็นเบสร้อนนะคะ อันนี้มีแก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สออกซิเจนที่มันปล่อยเข้ามาตลอดเวลานะคะ ซึ่งฝั่งนี้มันแอโนดใช่ไหมคะ ฝั่งนี้แคโทด ทีนี้ถ้าเราเขียนปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น คือไม่รู้ว่าเขาถามอะไรอะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวทบทบทวนให้ละกัน อันนี้ไหนๆได้วาดมาแล้วนะคะ ปฏิกิริยาที่แอโนดนะ ก็จะเป็นออกซิเดชันของแก๊สไฮโดรเจนนะคะ ซึ่งเราเขียนสมการได้ดังนี้เนาะ เอาที่แอโนดอะ แอโนด ออกซิเดชันของไฮโดรเจนนะคะ ซึ่งออกซิเดชันของไฮโดรเจนจะทำให้เราได้ อันนี้ดูจากสมการในในตารางได้นะคะ อ่า นักเรียนจะเห็นว่า จะเห็นว่ามัน มัน มันได้อันนี้ออกมา มันได้อันนี้ออกมาถูกไหมคะ ซึ่งเราจะต้องดุลในเบส เพราะอันนี้เป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์เบสเนาะ ดังนั้นจำได้ไหมคะ การดุลในเบส การดุลในเบสก็คือเราจะต้องบวก บวก บวก โอ เอช เข้าไปถูกไหมลูก ทั้งสองข้างนะคะ ก็จะเป็นบวก สอง โอ เอช ลบนะ คือเราจะต้องดุล เติม โอ เอช เท่ากับโปรตอนที่มีอยู่เนาะ ดังนั้นครูจะบวกฝั่งนี้นะ อันนี้ขอลบก่อนเนาะ อ่า ก็บวก สอง โอ เอช ลบนะคะ จริงๆแล้วสมการเขาเขียนไว้ให้แล้วแหละ ใน ในชีตของนักเรียน แต่ว่าครู ครูย้อนหาที่มาที่ไปให้นะคะ เมื่อบวกเข้าไปนักเรียนก็จะได้สมการใหม่เป็นดังนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า เขียนใหม่เลยเนาะ บวกกับ สอง โอ เอช ลบนะคะ เกิดเป็น สอง อ่ะ ตัวนี้ เอช ทู โอ ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขารวมตัวกับอันเนี้ยมันก็ได้น้ำออกมานะคะ อันเนี้ยค่ะได้น้ำออกมา บวกกับ สอง อิเล็กตรอน อ่า ทีนี้เราก็จะได้สมการอันนี้ออกมานะคะ เป็นสมการที่หนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นที่ แอโนด นะคะ ต่อมาที่แคโทด ที่แคโทด อ่า ที่แคโทดก็จะเกิด reduction ของออกซิเจน ใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสมการที่อยู่ในตารางเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น reduction นะคะ ก็จะบวก สอง เอช ทู โอ นะคะ บวกกับ สี่ อิเล็กตรอน เกิดเป็น สี่ โอ เอช ลบนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็รวมสมการกันนะคะ เราเอาสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองรวมกัน ก่อนที่คุณจะรวมคุณต้องทำอิเล็กตรอนให้เท่ากันเลยนะคะ ดังนั้นตัวนี้เราก็จะเอาสองเข้าไปคูณนะคะ เอาสองเข้าไปคูณ ก็จะเป็นสอง อันนี้ก็จะเป็นสี่ อันนี้เป็นสี่ อันนี้ก็เป็นสี่นะคะ เมื่อมันเป็นสี่แล้ว อันนี้ตัดทิ้งได้เลยนะคะ อ่า ตัวไหนที่ตัดทิ้งได้อีก น้ำ ใช่ไหมคะ มันอยู่ฝั่งตรงกันข้าม น้ำตรงนี้ก็เหลือสองน้ำนะคะ สี่ โอ เอช ตัดทิ้งได้เลยนะคะ สี่ โอ เอช มันตัดกับตัวนี้นะ ได้ตัดกัน ทีนี้ก็เอาตัวที่เหลือเนาะ อยู่ตรงข้ามตัดกัน อยู่ฝั่งเดียวกันก็รวมกันลงมานะคะ เราก็จะได้เป็น
เป็นสองแก๊สไฮโดรเจนนะคะ
สองเอชทูโอ
ไม่ใช่สองน้ำ สองแก๊สไฮโดรเจนค่ะ
บวกกับออกซิเจน เกิดเป็น สอง น้ำนะคะ หนูก็จะได้สมการแบบนี้เนาะ ทีนี้อ่ะยังไม่ดูเลยว่าโจทย์มันมีถามอะไรบ้าง แต่ไหนๆพูดมาแล้วครูก็เลยเขียนที่มาที่ไปให้นะคะ อาจจะจดไว้ตรงไหนก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสอนข้อต่อไปกว่าจะหาพื้นที่ในการลบ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูข้อความใดตอนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนออกซิเจนนะคะ อ่า อีกอันหนึ่งนะคะ เขาจะได้น้ำออกมาเนาะ ได้ไอน้ำออกมานะคะ ผลิตภัณฑ์ไอน้ำกับพลังงาน เกิดปฏิกิริยารีดอกซ์แน่นอนมันเกิดรีดอกซ์นะคะ ครูก็เขียนให้เห็นชัดเจนแล้วว่ามันได้รีดอกซ์ออกมานะคะ แล้วก็คือได้ผลิตภัณฑ์ก็คือน้ำกับพลังงาน ต่อมาเปลี่ยน เปลี่ยนพลังงานเคมีเป็นไฟฟ้าแน่นอน เราพูดถึงเซลล์อะไรคะลูกอันเนี้ย <coughs> มันได้พลังงานออกมาใช่ไหมคะ เราพูดถึงเซลล์กัลวานิกนั่นเอง ดังนั้นเซลล์กัลวานิกก็คือเปลี่ยนเคมีให้เป็นไฟฟ้านะ ข้อนี้ก็ถูกอีกนะคะ ข้อคอควายมีการผ่านสารตั้งต้นที่ขั้วแคโทดและแอโนดอย่างสม่ำเสมอ แน่นอนแก๊สที่ใส่เข้าไปต้องอยู่ในระบบอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นนี่คือความยุ่งยากนะคะ ที่คุณจะต้องมีแก๊สตัวนี้เข้าไปอยู่ตลอดนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องอีกอ่ะมาดูงองูค่ะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่แคโทดจะให้ก๊าซไฮโดรเจนอ่าสมการที่ครูเขียนมามันเพิ่งมีประโยชน์ข้อนี้นะ recheck เนาะ ที่แคโทดใช่ไหมคะ แคโทดคือตัวนี้ลูก เอ้ย ขอโทษค่ะ แคโทดคือตัวนี้ นักเรียนจะเห็นว่ามันไม่ได้ให้แก๊สไฮโดรเจนถูกไหมคะ ไม่ได้ให้แก๊สไฮโดรเจนเลย ที่แอโนดเกิดออกซิเจนไหมคะ แอโนดคือสมการตัวเนี้ย ก็ไม่ได้ให้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดชัดเจนนะคะ อ่า เขาถามข้อใดไม่ถูกต้องเนาะ อ่า โอเคค่ะ ต่อมาข้อ สิบสาม นะคะ ข้อใดต่อไปนี้อธิบายเกี่ยวกับแบตเตอรี่ได้ถูกต้อง อันนี้เราพูดถึงเซลล์แบตเตอรี่นะคะ เซลล์แบตเตอรี่ อ่า มันมีแท่งตะกั่วใช่ไหมคะ แล้วต่อเข้ากับไฟฉาย แล้วอีกอันหนึ่งก็คือแท่งตะกั่วต่อเข้ากับโวลต์มิเตอร์นะคะ ซึ่งมันมีอยู่สองแบบเนาะ มันมีอยู่สองแบบ เอ่อ ขณะที่ประจุไฟจ่ายไฟนะคะ ขณะจ่ายไฟค่าศักย์ไฟฟ้าแต่ละแบตในในแต่ละเซลล์แบตเตอรี่มีค่าคงที่ ซึ่งซึ่งอย่าลืมนะคะ แบตเตอรี่อะค่ะ คือหนึ่งเซลล์เนี่ยมันให้สองโวลต์ ซึ่งในแบตเตอรี่มันมีทั้งหมด สิบสอง โวลต์ แสดงว่าเขามีทั้งสี่เซลล์นะเขาบอกว่าแต่ละเซลล์มีค่ามีค่าคงที่นะ
แสดงว่าต้องมีทั้งหมดหก เซลล์ค่ะ
ค่าศักย์มันคงที่ จริงๆแล้วขณะที่จ่ายไฟ ถ้านักเรียนจำการทดลองได้ลูก พอที่เขาต่อเข้ากับโวลต์มิเตอร์ หนูจะสังเกต ถ้าจำได้นะ เข็มมันจะค่อยๆตีกลับมาใช่ไหมคะ อ่า เข็มมันจะค่อยๆเบนกลับมานะคะ ดังนั้นมันก็คือไม่คงที่นั่นเอง เข็มมันจะค่อยๆตีกลับหรือไฟมันเริ่มหมดนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ถูกนะคะ มันจะไม่คงที่ ขณะจ่ายไฟสารที่ทำปฏิกิริยาเป็นสารที่เข้าทำปฏิกิริยาเป็นสารชนิดเดียวกันนะคะ ถ้าถ้าเป็นขณะจ่ายไฟนะคะ อันนี้นักเรียนลองกลับไปรีเช็คดูเนาะ ขณะจ่ายไฟสารมันจะไม่เหมือนกันนะคะ สารมันจะเป็นคนละตัวกันเนาะ อ่าสารที่เกิดมันจะเป็นเลดออกไซด์นะคะ มีเลดออกไซด์ มันก็จะเป็น เอ่อ พี บี โอ้ย มันจะเป็น พี บี โอ ห้อยสองนะคะ พี บี โอ ห้อยสอง ที่ แอโนดเนาะ ที่ ที่แคโทดนะคะ อันนี้คือแคโทด แล้วก็ที่แอโนดเป็น พี บี นะคะแอโนด อ่า คือเขาไม่ใช่สารชนิดเดียวกันนะคะ เขาไม่ใช่สารชนิด อันนี้ก็คือขณะจ่ายไฟ อ่า ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ผิด อันนี้หนูไปรีเช็คการจ่ายไฟประจุไฟใหม่ได้นะคะ ต่อมาตัว reduce นะคะ reduce แปลว่าอะไรลูก reduce ก็คือ reduce ให้ใช่ไหมคะ ให้อิเล็กตรอน มีการเปลี่ยนแปลงเลขค่าเลข oxidation เป็น สี่ นะคะ ตัวนี้ reduce ให้จาก จาก พี บี นะคะ ให้ก็คือเกิดในปฏิกิริยา oxidation เนาะ ให้ ให้เป็นปฏิกิริยา oxidation นะคะ ซึ่งมันคือ พี บี นะคะ เกิดเป็น พี บี เอส โอ สี่ อันนี้หนูกลับไปรีเช็คได้นะคะ ดังนั้น ดังนั้นจากเลข ออกซิเดชัน ศูนย์ ใช่ไหมคะ ศูนย์ มาเป็นตรงนี้ก็คือบวกสอง มันไม่ใช่บวกสี่นะคะ ดังนั้นอันนี้ก็คือเป็นบวกสอง ข้อคอควายก็ผิดอีกนะคะ ข้อคอควายก็ผิดอีก ถ้าจะเป็นสี่ก็ได้ แต่ถ้าจะเป็นสี่นะคะ ลูกมันต้องเป็นตัว อ่า มันต้องเป็นตัวออกซิไดซ์ ถ้ามันจะเป็นสี่นะคะ ในกรณีที่มันจะเป็นสี่ มันต้องเป็นตัวออกซิไดซ์นะ ซึ่งตัวออกซิไดซ์ตัวนี้ ตัวออกซิไดซ์ที่เป็น พี บี โอ ห้อยสองนะคะ เกิดไปเป็น พี บี เอส โอ สี่ สอง เอ้ย ไม่ต้องสองนะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยมันคือบวกสี่ อันนี้บวกสองนะคะ เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชัน ดังนั้น ข้อคอควายก็ผิดอยู่ดีนะคะ ไม่ใช่สี่คือเป็นบวกสอง ส่วนข้ององู ระดับความเข้มข้นของกรดมีผลต่อค่าศักย์ไฟฟ้าแน่นอนนะคะ ความเข้มข้นของกรดในที่นี้หมายถึงกรดอะไรคะลูก หมายถึงกรดซัลฟิวริก ถูกไหมคะ ถ้าความเข้มข้นมันลดลงมันก็คือจะมีผลต่อความต่างศักย์นั่นก็คือมันปฏิกิริยามันก็จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปนะคะ ดังนั้นก็คือตอบข้ององูค่ะ ข้อ สิบสี่ ค่ะ สิ่งใดไม่ควรปฏิบัติในการชุบโลหะด้วยไฟฟ้านะคะอ่าลองดูนะ การชุบโลหะนะ ครูวาดรูปให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คือแท่งโลหะใช่ไหมคะ เราต่อเข้ากับฐานไฟฉายบวกลบนะคะ อันนี้เราจะชุบอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ อ่า เป็นแหวนเป็นกำไลอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งเราจะต้องต่อแคโทด อันนี้แอโนดนะคะ เขาถามอะไร ก็ถามว่าของใช้ของที่จะชุบเป็นแคโทดหรือขั้วลบ ของที่จะชุบคือสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมคะ ของที่ต้องการชุบนะคะ อ่า ดังนั้นอันนี้คือคือของที่ต้องการชุบนะคะ อ่า ต่อมาในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ต้องมีไอออนโลหะที่จะชุบ ซึ่งฝั่งนี้มันจะต้องเป็นโลหะถูกไหมคะ โลหะที่เราจะชุบนะ เช่นหนูต้องการอันนี้ หนูต้องการให้เงิน แต่อันนี้แท่งเงินนะคะ สารละลายก็ต้องมี silver บวก ถ้าอยากชุบสังกะสี อันนี้ก็ต้องมี อ่า แซด เอ็น สอง บวกนะคะ ดังนั้นข้อ อ่า ข้อนี้ถูกแล้วเนาะ เขาถามข้อใดไม่ควรปฏิบัตินะ ข้อนี้ก็ถูกอีกนะคะ ต้องเป็นไอออนของโลหะที่จะชุบนะคะ ต่อมาใช้ไฟฟ้ากระแสตรง อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ใช้ไฟฟ้ากระแสตรง โลหะที่จะชุบ อ่า โลหะที่จะชุบหมายถึงขั้วอันนี้ใช่ไหมคะ โลหะ เขาพูดถึงโลหะคือตัวนี้นะคะ โลหะที่จะชุบนะคะ เป็นขั้วแคโทด อ่า อันนี้ไม่ได้ มันต้องต่อเข้ากับขั้วแอโนดนะคะ ดังนั้นเราก็ได้ข้อผิดละ ข้อนี้คือไม่เกี่ยวข้องนะคะ ต่อมา สิบห้า ข้อใดไม่ถูกต้องเมื่อต้องการชุบแท่งโครเมียมอ่าลองวาดรูปดูนะคะ แท่งโครเมียม ต้องการชุบเหล็กแท่งเหล็กใช่ไหมอ่าดังนั้นเราเอาเหล็กไว้ฝั่งนี้นะคะ เอาไว้ฝั่งไหนก็ได้นะคะลูกจริงๆแล้วแต่ว่าหนูต้องใส่เครื่องหมายบวกลบให้ถูกนะคะ อันนี้คือแท่งเหล็กเนาะแท่งเหล็ก แล้วก็ด้วยโครเมียมแสดงว่าฝั่งเนี้ยมันต้องเป็นโครเมียมถูกไหมลูก อันเนี้ยต้องเป็นโลหะโครเมียมนะคะอ่าเขาถามข้อใดไม่ถูกต้องนะ เวลาอ่านโจทย์ดูดีๆ ใช้โลหะโครเมียมเป็นแอโนดหรือขั้วบวกอ่าอันเนี้ยได้เนาะโลหะโครเมียมนะคะ อันนี้เป็นโลหะโครเมียมอ่าเราเราวาดต่ออีกสักนิดหนึ่งก็คือในสารละลายมีไอออนของโครเมียมอยู่นะจ๊ะ ขอไข่ใช้แท่งเหล็กเป็นแคโทดหรือขั้วลบอ่ะอันนี้ก็ได้อีกเนาะ อันนี้คือแท่งเหล็กนะคะอ่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์ต้องมีไอออนของโครเมียมชัดเจนนะคะโลใช้โลหะโครเมียมเป็นแคโทดอันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะเราต้องเอาเหล็กมาไว้ฝั่งนี้นะเป็นแคโทด โลหะโครเมียมต้องอยู่แอโนด โอเคค่ะลูก ก็ลองเอาไปทบทวนดูนะคะ มีเพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วนะ เดี๋ยวถ้ายังไงครูสรุปให้อีกทีหนึ่งนะ